โอเคก็ขอกราบท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับที่ผมไซคนแล้วก็ปาราฟาเอลนี่ครับก็วันนี้คือเกมของ Minecraft นี่นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นแข่งสร้างนะทุกคนแล้วนี้เราจะมาแข่งสร้างบ้านนักบินอวกาศนี่นะครับทุกคนครับนักบินอวกาศคืออะไรครับนักบินอวกาศก็คือ Among Us นั่นเองนะฮะง่ายๆเราจะมาสร้าง Among Us
ใช่แล้ว
คราวก่อนเนี่ยเราสร้างฉบับเอเลี่ยนไปนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างแบบเป็นนักบินอวกาศนี่นะครับทุกคนครับนะฮะจะเป็นบ้านนี่ครับผมก็ใครเชียร์บ้านใครอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันครับใครเชียร์บ้านผมนะฮะแซมไซโคนก็เชียร์#1แล้วกันนะครับใครเชียร์ปาราเฟลนี่ครับ#2แล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคทุกคนพร้อมยังครับพร้อมเลยฮะมาสร้างดีกว่านะครับ
ใช่แล้ว โอเค
เราเริ่มสร้างจากขาก่อนแล้วกันนะครับขาเราเป็นไงปาขาเราเดี๋ยวมาถึงว่าขา
ขาเรา
Among Us นะทุกคนขา Among Us คือว่าตัวที่ Among Us เนี่ยทุกคนเรียกว่าอะไรกันสามารถคอมเมนต์ได้นะฮะปาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นผู้รอดชีวิตถ้าไม่ใช่เอเลี่ยน
ค่ะ ก็เป็น
เรียกว่า นักบินอวกาศหรือผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิตดีไหม
นั่นแหละก็มานั้นแหละ
ถือว่าผมเรียกว่าผู้รอดชีวิตแล้วกันทุกคนก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เรียกอะไรอย่าคอมเมนต์ได้นะครับ
แต่ ค่ะแต่รอบเนี้ยน้องสร้างแบบว่าอะไรอะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วใช่ไงถูกต้องครับผมว่าเก่งมากโอ้โหเก่งจริงเลยหยอกหยอกหยอก
คือเราจะสร้างตัวสีเขียว
รอบนี้ ฮะอ๋อเขาก่อนเราปาสร้างสีอะไรไปเขาก่อนสร้างสีชมพูนะฮะ
สีชมพูไป
รอบนี้ผมสร้างสีส้มเขาก่อนผมสร้างสีแดงนะครับผมไม่อยากแบบว่าสร้างสีเดียวกันนะประมาณนี้โอเค
อืม
ประมาณนี้เปล่าทุกคนครับดูแขนดูขามันประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะฮะ Among Us เดี๋ยวใช่ป่ะน่าจะใช่นะครับอันนี้แขนแล้วก็เราวัดระยะห่างคือ Among Us เขาเป็นคนที่จะไม่มีเขาเรียกไงนะ Among Us เขานักบินอวกาศที่ผมสร้างนะมันจะไม่มีเขาจะเป็นคนที่ไม่มีแขนปะไม่มีแขนหรือมีปะต้องคิดว่ามีไหมครับปกติมันมีปะ
ไม่ มันมีหรือไม่มีคือตั้งแต่คลิปนั้นแหละ
มีเขาบอกว่ามีเว้ยแต่มันซ่อนไว้เขาบอกอ่ะ
ซ่อนซ่อนเดี๋ยวไม่บอกนะ
คือถ้าเป็นฆาตกรเว้ยที่เห็นนะมีแน่นอนก็คือหักคอกับยิงปืนใส่อันนี้คือมีชัวร์ใช่อันนี้คือมีชัวร์แต่เวลาเล่นอ่ะเวลาเล่นเดินไปเดินมาเราไม่มีใช่ไหมรู้สึกใช่ไหมป่ะเนาะ
เออ แง่ หึ
ใช่ไหม
ใช่แบบแต่น้องเก็บแขนน่ารักเดินกุ้งตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
ไม่มีเนาะ ใช่ครับมันเดินน่ารักกุ้งกิ้งนะฮะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอ่ะกระต่ายกระเต่าตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเคยฟังก็บอกนะ
มัน
มาครับทุกคนต่อนะครับเมื่อกี้ผมขอเพิ่มขาหนึ่งนะเพราะว่าผมทำขาเล็กไปนะครับ
น้องสร้างผิดอ่ะเมื่อกี้
มา ต่อไปเราทำต่อเอาทราบพี่หรอ
ใช่นะ
นี่ครับทุกคนนี่ครับคือเขาไม่เซียนพอแต่ว่าเหมือนผมนะผมนี่นักสร้างระดับโลกครับโฟเซียนคนเนี้ย1
สร้างผิด
2 3 4 5มาแล้วทำนี้ก่อนป่า Among Us นี่ทุกคนเคยมีประวัติการเล่นอะไรที่เกมไหมครับทุกคนแบบว่าสนุกแบบขำๆมาคำที่แบบว่าทุกคนเคยเจอมากที่สุดนะตอนนี้ผมว่าในชั่วโมงนี้นะไม่มีใครไม่รู้จักเกม Among Us จริงครับทุกคนนะตอนนี้มันดังมากเลยทุกคนใช่ไหมฮะใช่แล้วดังแบบดังระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะ
ใช่แล้ว ระเบิดเถิดเทิง
ทุกคนมีประวัติอะไรในการเล่นแบบว่าฮาไหมครับผมนี่เคยมีนะของพี่นี่รู้สึกว่าพอพี่ฆ่าคนปุ๊บแล้วพี่ลงท่อปุ๊บแล้วมีคนจับได้เลยอะไอ้ไม่ลงท่อแบบลงต่อหน้าต่อตาเลยมาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ยังไอ้ไม่มีฮาวันนั้นอีก
ฮะ
ก็คือผมฆ่าผมตอนผมเป็นฆาตกรใช่ไหมทุกคนผมทำการเขาเรียกไงนะผมทำการฆ่าคนนะครับฆ่าคนด้วยการเขาเรียกไงเดี๋ยวผมฆ่าคนด้วยแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวผมสร้างผิดดีกว่าเชื่อไปดูนะผมฆ่าคนแล้วผมก็แบบเอาตัวเองปิดอ่ะเอาปิดฆาตกรนะทุกคนเข้าใจไหมเข้าใจไหมเอาตัวเองปิดอ่ะ
อือหือ แล้วน้องไม่เจอพอดีเว้ย
ปิดคนตายอ่ะปิดศพอ่ะ ใช่ผมปิดศพคนตายทุกคนนะผมเอาตัวบังอ่ะทุกคนแล้วก็ทีนี้มีคนมาเห็นแบบความจริงมันก็เนียนได้นะแต่ว่าไอ้ขวามือมันจะขึ้นว่า report นะทุกคนเข้าใจไหม
ก็น้องก็งงเอ๊ะทำไมวะ
เลยมันไม่เนียนไง
ศพศพ
ใช่
หายไปไหนวะ
ศพหายไปใส่ว่ามันมีติกดอะไรเงี้ยนะครับทุกคนเลยผมโดนนะฮะเลยผมเป็นทันทีเลยเมื่อกี้ผมทำสัดส่วนผิดนะครับผมทำนิดนึงคือตรงนี้ต้องเป็น5นะครับตรงนี้5ตรงนี้5เผื่อมีใครทำตามนะทุกคนสามารถทำตามได้มาทุกคนนะสร้างต่อดีกว่านะครับเราสร้างขึ้นไปข้างบนประมาณสัก9บล็อก1
เออ
2 3 4 5 6 7 8 9โอเคมาไปทุกคนครับวางไปเลยอะไรทุกคนเข้าต่อปาเคยมีประสบการณ์ใน
อ้าวอ้าวพี่แซมต่อยนะ
Among Us แบบฮาๆไหมแบบว่าแบบเคยเป็นฆาตกรหรือเป็นอะไรเงี้ยฮาๆไหมแต่พี่จำได้นะของปาเนี่ยผมเคยเล่นกับปานะตอนนั้นปาชอบลงท่อบ่อยมากเลยขึ้นท่อบ่อยๆ
อ๋อ
อันนี้คือประจำใช่ไหม
ฮะ
อันนี้คือประจำเห็นปลาลงท่อบ่อยๆนะทุกคนครับคือไม่ใช่หรอกพอฆ่าคนเสร็จปุ๊บแล้วก็มุดท่อมาเลยแล้วก็แบบโป๊แตกอ่ะบ่อยมากอันนี้บ่อยมากเล่นกับพวกพี่แชมป์นะอันนี้บ่อยมาก
เอ้ย กูจะต่อยนะ ว่า ใช่แบบบ่อยบ่อยคือไม่คิดว่าแบบ
เพราะใครที่อยาก อ่ะ
คือตอนนั้นน่ะน้องกำลังจะขังใช่ไหมล่ะจะปิดประตูค่ะ
แบบ คัง
เสร็จแล้วไอ้สองคนนั้นน่ะมันเดินเข้ามาประตูในประตูพอดีเสร็จแล้วก็เห็นน้องฆ่าพอดีปุ๊บแล้วก็นั่นแหละโป๊แตก
พอดีนะ แล้วก็จะโป๊แตกอะครับทุกคนนะฮะก็ใครที่อยากให้พวกผมแบบว่าอยากให้ผมเล่นเกม Among Us ที่แบบฉบับของคนจริงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแบบว่าฉบับแบบของจริงนะฮะ
แล้ว
Among Us ของจริงที่ไม่ใช่
ค่ะ
Minecraft ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับ live stream ก็ได้นะ live stream Among Us อะไรเงี้ยเล่นได้นะช่วงนี้กำลังมาแรงอะไรเงี้ยนะตอนนี้ผมก็เล่นนะครับแต่ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะแต่ก็นานๆทีเล่นก็เล่นบ่อยๆครับช่วงนี้มันก็ บ่อยหรือไม่บ่อยก็ตกลงไม่ค่อยบ่อยเดี๋ยวก็บ่อยนะประมาณนั้นนะเล่นสนุกครับทุกคนโอเคเดี๋ยวทำกระจกกันดีกว่าทุกคนครับกระจกหน้าต่างนะฮะหน้าประมาณสัก
เอ้ยลืมไปเออโวอีดิททำไมไม่ใช้เนี่ยเราโอ้ยงง
1 2 3 4 5 ตรงนี้ พี่ใช้ไปเดียวเองนะฮะเวดิต
สองพันหนึ่ง
มาต่อไปเราทำเกี่ยวกับเป็นกระจกหน้านะครับทุกคนกระจกหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือนักบินอวกาศของเราเนี่ยฮะมันจะมีกระจกอยู่ตรงหน้าใช่ไหมทุกคนใช่ครับเราทำตรงกระจกตรงหน้านะประมาณนี้ นี่เป็นไงเดี๋ยวผมต้องทำแบบเกี่ยวกับพวกของแต่งกายด้วยทุกคนนะเพื่อความเท่นะฮะของแต่งกายเดี๋ยวผมคิดว่าทำเกี่ยวอะไรดีเอาเป็นแบบไอ้นี่ไหมผมทำแบบวงสวรรค์เขาเรียกอะไรป่ะวงแหวนอะไรสักอย่างนะประมาณนี้
โอ้ย อ๋อ DLC ของอมอง
ผมจำ มันเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่า DLC แต่ว่าสลับหลายคนน่าจะเรียกว่าการแต่งตัวนะฮะผมทำการแต่งตัวให้มันดูเท่ๆนะครับทุกคนันี่
ใช่น้องน่าร ก อุ้ย
อันนี้คือกระจกนะครับเดี๋ยวผมต้องเจาะตรงนี้เพิ่มทุกคนครับนี่เจาะงี้ ผมอยากให้เป็นแบบเหมือนเป็นลมกินลมชมวิวนะฮะตรงนี้ปิดไว้เอาประมาณแค่นี้ก็พอนะครับทุกคน
เดี๋ยวจะทำ ต่อไปเป็น
เดี๋ยวผมคิดก่อนประมาณนี้อ่ะแค่นี้ก็พอแล้วโอเคประมาณนี้นะผมอันนี้ก็จะเป็นกินลมชมวิวนะฮะตรงนี้งอโคตรสวยครับเหมือนเป็นหน้าต่างทุกคนครับนี่ โอเคไหมปลาไปหมดเลยพี่ต้องชนะปลาแล้วจังหวะนี้นะจริงอันนี้จริง
น้องก็ต้องชนะพี่เหมือนกันจังหวะนี้
เฮ้ยมาเดี๋ยวผมจะทำการทำหัวนะปิดหัว หัวนี่ต้องปิดยังไงดีนะหัวนะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เพราะว่าหัวผมเป็นเนี่ยทุกคน
อ่าเอ้า
ทำขึ้นมาตรงนี้ไปเลยนะ
อ๋อเดี๋ยว
ทำตรงนี้ประมาณนี้โอเค
ฉันทำเหลือตรงนี้นี่หว่า
ฝั่งนี้เรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไรก็ทุกคนอย่าลืมเชียร์เบอร์หนึ่งนะฮะกาเบอร์หนึ่งนะทุกคนครับกาเบอร์หนึ่งจะจัด
กาเบอร์สองนะคะ
กาเบอร์หนึ่งนะฮะนี่เราขอเล่นเดี๋ยวนี้เราเล่นหาเสียงอะไรเหรอเนี่ยนะนะทุกคน
กาเบอร์สอง
มาเราต้องทำไต่ไปเรื่อยๆตรงนี้ทุกคนไต่ไปเรื่อยๆนะอันนี้คือการปิดหัวของ Among Us ของเรานี่นะฮะโอเคทำไปเรื่อยๆดูนะครับนี่สร้างโคตรสวยโอ้โหผมนี่แบบ
อืม
สร้างโคตรเก่งอะครับ มาทุกคนสร้างไปจัดมาประมาณนี้ประมาณนี้
อึ๊บอย่างนี้อย่างนี้
เราเริ่มไต่นี้เสร็จเราก็ต้องเริ่มไต่เรื่อยๆเป็นไง โอ้โหนี่จะไต่เรื่อยๆนะฮะให้มันเป็นหัวกันทุกคนประมาณนี้หัวมันจะรู้สึกทรงลีใช่ป่ะนะเป็นทรงแบบไม่ทรงลีเขาเรียกทรงอะไรนะมันไม่ใช่วงกลมอะนะ
อืม
แต่ความจริงก็สร้างวงกลมทุกคนครับวงกลมนะฮะวงกลม
ชึบ
โอเคประมาณนี้ขึ้นมาตรงนี้อ่ะฮะเริ่มปิดแล้วทุกคนครับเริ่มปิดแล้วตอนนี้หัวเริ่มปิดแล้วนะฮะ
ปิด ปึ๊บ
เชิบเชิบใช่ปลาไม่มาบอกขออภัยนะตอนนี้พี่ปลาไม่บอกจะ
ใช่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
มาสร้างต่อเชิบเชิบโอเคประมาณนี้นี่
น้องๆทุกคน เดี๋ยวภายภาคหน้าพี่อาจจะซื้อใหม่
นี่ จี้นี่นี่นี่แล้วก็ปิดหัวไปเลยครับปิดหัวไปเลยปิดหัวไปเลย
อ่า อย่างนี้
นี่มาของพี่เรียบร้อยของพี่เสร็จแล้วหัวนี่
อ่ะ
ปิดหัวเรียบร้อยทุกคนครับนี่ครับ
ก็จะทำให้มันแบบ
Among Us ของเราเดี๋ยวมันดูแปลกๆกันเลยทุกคนไปเลยนะเพราะผมปิดผมต้องปิดหัวเร็วๆวันนี้ทุกคน
นี่แน่
ประมาณนี้นี่แปลกไปนี่แปลกไปโอเคเราขอปิดหัวนิดนึงนะทุกคนนะ ประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอวัดกัน
เอ้ย ถูกไหมเนี่ยฉันสร้างดูอุ้ยน่ารักไหมน้องๆน่ารักปะ
ประมาณนี้ เชิบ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  ทุกคนสามารถมาดูการสร้างของพี่ปาได้นะตอนพี่ปาก็สร้างอยู่นะตอนนี้แบบว่าอัดคลิปอยู่ใช่ไหมปานะ
เอ้ย ใช่แล้ว
ใช่ น่าจะลงพร้อมกันทุกคนก็สามารถดูของพี่ปาได้นะครับทุกคน
อุ้ยมันน่ารักอ่ะ
นี่ปาพี่ว่าพี่ไหนก็ไหนพี่ทำหมัดเลยแล้วกันนี่ถ้าหมัดมันจะลอยมานะครับหมัดมันจะลอยมานิดนึงหมัดมือของน้องเขานะฮะ
อ่ะ ข้างล่างเป็นกระจกดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเรามีเฟอร์นิเจอร์ที่มันคล้ายๆหมัดด้วยครับทุกคนเราสามารถทำตรงนี้เป็นหมัดได้ทุกคนนี่
เอาแบบน้อง นี่ทำให้
มันเป็นมอสมันเป็นมอสอย่างงี้นี่คล้ายๆมือไหม
รู้ ข้างในตัวน้องจะได้ดูน่าอยู่ขึ้นนะคะน้องๆ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว นี่เหมือนหมัด
พูดอะไรวะ
เฮ้ยเหมือนหมัดไหมทุกคนเหมือนจังไต่ปะเหมือนจังใส่ปะนะเหมือนจังใส่นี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 ่
ปึ๊บ
นี่อันนี้คือหมัดของเขานะเอ้ยเอาว่ะมีหมัดว่ะบาของพี่มีหมัดว่ะ
อืม
หมัดนี่ไม่ใช่หมาทุกคนนะไม่ใช่หมานะคนละหมัด
อืม อ๋อ
ทุกคนครับผมกำแพงผมติดอะผมไม่สามารถทำหมัดครบได้ หมัดกำแพงมันติดนะฮะไม่เป็นไรฮะทำแค่นี้พอให้รู้ว่ามันคือหมัดนะฮะตรงนี้
เอา นี่
นี่เรียบร้อยครับหมัด Among Us นี่น่ารักพี่ของปาด้วยเฮ้ยนี่น่ารักจากของผมนะต่อไปมีวงแหวนข้างบนหัวนะครับของปาทำเป็นอะไรมีการแต่งตัวใส่หมวกไหม
ว้าว อ่ามีค่ะเดี๋ยวค่อยนึกทีหลัง
เดี๋ยวผมจะทำเป็นลูกด้วยนะเดี๋ยวเราจะมีลูกด้วยครับลูก Among Us ทำเป็นลูก
ใช่อ่าน้องก็ทำเหมือนกันน้องเว้นไว้ข้างข้างขวาใช่เอ้ยพี่แซมเห็นพี่แซมของพี่เป็น
อ๋อเหรอลูกนะ เฮ้ยพี่ทำเป็นลูกเหมือนกันเป็นลูกนะตัวเล็กกระเปียกกระเปียกตัวกระเปียกไอ้น้องอัดตัวเพศเหรอครับ
ไม่ใช่วินเลยเห็น
อ๋อมันเลยอะมันตัวใหญ่เกินนี่ครับทุกคนครับเรามีวงแหวนบนหัว
ใช่พวกน้องๆคิดว่าไงข้างบนเห็นไหม เออไม่ใช่มันดูเป็นอย่างนี้ใช่ปะล่ะเออ
นี่ ปลาคือ Among Us พี่ตายแล้วเหรอมีหัวแล้วเดี๋ยวเราเลือกทางกระเป๋าด้วยใช่ไหมต้องมีกระเป๋าด้วยปะรู้สึก
ฮะ อะไรอ่ะ
ทุกคนครับเดินทางกระเป๋าด้วยนะปลากระเป๋ามันยังกระเป๋าข้างหลังด้วยเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะเข้าใจไหม
เหรอ โอเค
ผมทางกระเป๋าทุกคนครับนี่มันจะมีคล้ายๆกับนี่ทำคล้ายๆกระเป๋าด้วยคนนะมันจะแบบอยู่ใกล้ๆตรงหว่างขานะประมาณนี้เดี๋ยวทางกระเป๋ากันนะ
ได้ ปึ๊บ
มันจะมีกระเป๋าด้วยนะครับทุกคน Among Us ของเราชึบชึบประมาณนี้นี่เสร็จแล้วทุกคนครับโอ้ปลาของพี่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่ทำลูกด้วยอยู่ทางซ้ายของพี่ทำลูก
ไม่ ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ของพี่เสร็จแล้วต่อไปทำลูกฮะ
ได้เลย
เราต้องทำเป็นลูกนะทุกคนนะเขาต้องแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่หลังทำลูกก่อนนะครับทำลูกทำน้อง
อืมปึ๊บเดี๋ยวทำการ
นี่ ต้องทำตัวเล็กก็พอนะป่านะลูกเนาะ
ใช่ตัวเล็กๆก็พอแล้ว
นี่ฮะตัวเล็กครับทุกคนครับ Among Us red Among Orange Among Red Among Orange นะฮะตัวนี้
อ่า
ชุบแล้วก็มีเป็นทำลูกครับตัวเล็กๆนะฮะตัวหนึ่งตรงนี้นะฮะตัวหนึ่งขอทำก่อน
ให้น้องมีกระเป๋า ปึ๊บ
ชึบประมาณนี้น่าจะโอเค
ปึ๊บอย่างนี้
แล้วก็มีตรงนี้ออกมานิดนึงเพราะว่าตัวใหญ่ไป
อ่า
นี่จากนี้นะนี่
ต้อง
แล้วก็จากตรงนี้ชึบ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 แล้วก็ขึ้นมาข้างบน
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เป็นสี่ปลาลูกมันต้องทำตัวสี่เหลี่ยมแน่เลยอะพี่ทำตัวสี่เหลี่ยมอะ
หกเจ็ด แปดเก้า สิบ 11อ้าว
ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้พี่ทำตัวสี่เหลี่ยมทำตัวเล็กๆนะน้องเป็นน้องตัวเล็กๆนะฮะความจริงตัวเล็กเนี่ยสามารถทำเป็นห้องน้ำได้นะทุกคนครับแต่ว่าแต่งเฟอร์นิเจอร์นะฮะเชิบประมาณนี้แต่ความจริงโดยหลักแล้ว
อืม โอ้ย
ผมอาจจะไม่ได้ทำแบบเป๊ะนะฮะทุกคนหมายถึงว่ามีเฟอร์นิเจอร์ครบนะเพราะว่าบ้านมันน่าจะเล็กเกินไปนิดหนึ่งนะเลยทำเฟอร์นิเจอร์ครบไม่ได้นะยาก
น้องน้องเล็กกว่าพี่อีก
ของพี่ก็เล็กเหมือนกันนะครับมาต่อไปต้องทำเป็นกระจกตรงนี้อ่ะปิดไว้ชึบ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 ตรงนี้
น้องดูน่ารักอ่ะ
ชึบ นี่แล้วก็มีกระจกนะครับมีสีดำนี่ปิดไว้
สองอ่ะ <coughs> สี่ห้าอืม
ชึบ ชึบ นี่มาลูกพี่เสร็จแล้วนี่น้อง
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ลูกพี่ก็เสร็จแล้วมันเป็นน้องมันติดหมัดพ่อมันตอนนี้
ไวจัง พี่เป็นคนสร้างช้าหน่อยนะคะ
<laughs> ของผมไปวางบล็อกเร็วนะครับใครอยากดูพี่ปาสร้างก็สามารถไปดูช่องพี่ปาใต้คลิปแล้วกันนะครับแต่ว่าดูผมไม่จบก่อนก็ได้นะครับ
อยาก คือแบบว่าอยากดูใช่ไหมก็แบบว่าพี่อาจจะวางแบบ
นะ นี่น้อง นี่มีหมัด
ไม่ต้องปรับ
นี่
slow motion เลยน้องๆสามารถสร้างตามได้สบายอ่ะ
ใช่แล้วนี่คนนี้มีหมัดด้วยปลาลูกต้องมีหมัดด้วยนะฮะอย่าลืมทำหมัดลูกนะฮะนี่
ที่สร้างช้า นี
ลูกหมัด่โอ้โหหมัดติดอีกแล้วหมัดติดมือพ่ออีกแล้วนี่
แบบเบ๊ะ
เฮ้ยประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ก็น่ารักแล้วฮะตรงนี้แค่นี้ก็น่ารักแล้วผมบอกเลย
ข้างหลังมี
มาเท่ากันไหมเนี่ยไม่เท่ากันนะครับทุกคนเดี๋ยวย่อมาก่อนนี่
อุ้ย
ครับเสร็จแล้วครับทุกคน เฮ้ยลูกมันต้องมี
ทำเป็น
ลงจากนะไม่ต้องมีหรอกอันนี้คือพ่อกำลังจับหัวลูกนะตรงนี้ ของปลาของพี่เสร็จแล้วไว้ของปลาของพี่มีลูกด้วยน่ารัก
หนูยังทำไม่ทันเลย
น่ารักงดโคตรนี่
พี่อาจจะแบบเซอร์ไพรส์
ทำจุกหน่อย
DLC นะไม่ค่อยค่อยให้ทุกคน
นี่สบายเดียวสิ
ทุกคนเห็นว่าลองเดาดูลองเดาดูว่าพี่จะสร้าง DLC อะไรแบบตัวแต่งตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นี่ น่ารักน่ารัก อ่ะฮะ แต่งตัวยังไงใช่แล้ว
เออของ Among Us นะคะ
ใช่แต่พี่จะตกแต่งกันตอนนี้พี่จะเข้าการตกแต่งแล้วเดี๋ยวผมคิดดูว่าจะเข้าทางหลังดีเข้าทางหลังแล้วกันนะทุกคนบ้านเรานะฮะเข้าทางหลังแล้วกัน
เออ World Edit มีทำไมไม่ใช้ว่าเราโอ้เครียดว่ะ
เรา มีประตูเป็นสีส้ม นั่นสิ World Edit ความจริง WorldEdit คืออะไรครับทุกคน
<laughs> เครียดอีกแล้ว
WorldEdit มันคือการมันเป็นคำสั่งเอาไว้แบบวางบล็อกนะทุกคน
ใช่แล้ว
เพราะว่าสามารถทำพื้นที่เรียบภายใน1วิได้อะไรประมาณนี้นะแค่คำสั่งเดียวนะประมาณนี้
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนี่คือขาเรา ขาอาจจะไม่สวยเท่าฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าอะไรไม่รู้ครับเพราะว่า ไม่มีอะไรครับทุกคนนะครับมันคือขาโอเค
เอ้ยกำลังนึกเลย
เราขอขยายตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ไปตรงนี้มาแล้วก็โอ้ผมว่ายากครับทุกคนครับทำขายากมากเลยป่าถ้าวางประตูยากครับตกแต่งยากประมาณนี้น่าจะโอเค
ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ใช่
แล้วก็วางนี้โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองคิดทีหลังก็ได้
ขึ้นได้ครับตรงนี้ใช่ที่หลังโอเคผมทำเป็นบันไดลิงแล้วกันนะในการขึ้นนะฮะมันน่าจะเฟี้ยวฟ้าวมหาแก้วจริงๆเลยชบตรงมานี้
เอ้ ย บันไดลิงมันมีประโยชน์มากเลยในการประหยัด
ใช่แล้ว
พื้นที่นะ
มันประหยัดพื้นที่ใช่มันใช้บล็อกเดียวในการขึ้นบันไดนะทุกคนโอ้ นี่บ้านเราโตโคตรใหญ่ฮะโอ้บ้านหลังนี้คิดดูเลยครับผมคิดแล้วผมทำไงดีสำหรับพวกเรานี่ปาแน่นอนครับผมแนวแบบไอ้นี่แน่นอนใช่ไหมแบบ modern แน่นอนถ้าแบบบ้านแบบมีชั้นมีแบบแค่แบบ บ้านเล็กบ้านแคบอะครับทุกคนเข้าใจไหมบ้านแคบอะสามารถทำ
อืม
modern ได้แน่นอนครับทุกคนประมาณนี้
เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวพี่กำลังนึกอยู่นะว่ามันต้องทำตรงไหนวะ
ผมลองทำนะผมจะลองทำนะ ผม ขอกะขนาดก่อนแล้วกันนะครับว่า modern เราขนาดไหนดีทุกคนครับเราจะไม่ทำให้มันแย่งกันไปนะ
นี้ได้ไหม โอเค
ประมาณนี่เอาตรงนี้ปิดตรงนี้เลยชึบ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 
แบบนี้ ก็
โอเคประมาณนี้แล้วก็ทำบันไดขึ้นตรงนี้ครับขอพี่เริ่มตกแต่งแล้วบาถึงไหนแล้วครับตอนนี้
น้องกำลังปิดหัวมองอัด
ปิดหัวมองอัชอมองอุชมันคือนักบินอวกาศใช่ไหมตกลงผมจะเรียกว่าคลิปนี้จะเรียกว่านักบินอวกาศทั้งคลิปแล้วกันนะครับทุกคนเรียกอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้กันนะครับ
ใช่ ใช่น้อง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 นักบินอวกาศ
นะฮะ ใช่ น้องนักบินอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดว่ะทุกคนเคยฟังไหมฮะน่าจะเคยฟังทุกคนโอเคเราปิดตรงนี้ออกนะครับตรงนี้อ่ะบันไดมานี้ชึบชึบชึบโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โคตรแบบสวยสาวมะพร้าวเจ้วจริงๆเลยทุกคนสวยเซียวเซียวเหลืองเหลี่ยมเหลี่ยมจริงเลยนี่ตรงนี้โอเค
อะไรวะสลิมจิ้งอะไรอะ
ไม่รู้ภาษาอะไรภาษาจีนโอเคขึ้นตรงนี้ชึบชึบชึบโอ้ทางขึ้นโอ้โหเท่ครับแล้วก็ต้องมีกระจกปิดตรงนี้เป็นสีส้มดีกว่าทุกคนนี่ปิดตรงนี้เดี๋ยว
ปึ๊บ อย่างนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้
นี่ตรงนี้ขึ้นมา
ทำให้เหมือนทั้งสองด้านเลยนะคะใครที่แบบว่าอยากจะสร้างตามเนาะ
ไม่สวยไม่สวย ชึบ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  ใช่แล้วสั้นตามได้นะครับทุกคนโคตรเท่ฮะประมาณนี้นะครับโอเค
เอ้ย ฉันสร้างผิดอ่ะ
บ้านเราประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตกแต่งห้องนอนเดี๋ยวได้ผมคิดก่อนว่า ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรเอาตรงนี้วะหรือวางอะไรดีครับทุกคนวางเป็น
ปึ๊บปึ๊บเอ้าปึ๊บอย่างนี้
เฟอร์นิเจอร์นะฮะ orange นะทุกคน orange สีส้มนะฮะเราทำเป็นโอ้โหเฟอร์นิเจอร์บอกเลยครับโคตรเยอะนะฮะเยอะจะจัดเหมือนทั่วไปนะครับ
นี่
เราทำเป็นกล่องดีกว่าทุกคนนี่ตัวนี้
ทำทุกด้านเลยนะคะ
ชึบชึบอ้อโคตรเท่ ห้องรับแขกห้องไหนเดี๋ยวโอปาพี่ว่าพี่น่าจะทำห้องไม่ครบน่าจะทำทั้งแค่ห้องนอนกับห้องรับแขกสองอย่างเพราะว่าที่มันเต็มใช่ที่มันเต็มจัดเลยโอเคผมรู้แล้วตรงนี้ทำเป็นห้องอะไรดีทุกคนนะผม
เหรอ
get แล้ว
ปึ๊บ
ตอนนี้ผม get แล้วตอนนี้มัน get อยู่ในหัวนะฮะเดี๋ยวผมขอเตรียมเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้บ้านของพวกเราทั้งสองคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับมา
โอเค แซม น้องจะไม่เฉลยว่าน้องสร้าง DLC อะไรเหรออ่ะ
อ๋อนี่ไม่ใช่เลยไหมของน้อง มานี่มาดูของพี่ดีกว่ามานี่ครับมาดูของผมนะฮะ
นะ
นี่ของผมนะครับจะมี DLC ก็คือว่าเป็นแบบเป็นของซื้อชุดที่ซื้อมาก็ผมเป็นมงกุฎนะฮะเขาเรียกมงกุฎไหม
ว้า
เขาเรียกแบบ เป็นวงแหวนทุกคนประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีหมัดด้วยป่ะเห็นป่ะมีหมัดด้วยมีหมัด
น่ารัก ไม่หวัดไม่หวัด
ทั้งลูกทั้งพ่อเลยนะฮะทั้งตัวทั้งเล็กทั้งตัวเล็กด้วยครับนี่ครับตัวเล็กก็มีหมัดนะฮะตอนนี้มา
อืมน่ารัก
เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันดีกว่านะครับภายนอกประมาณนี้นะฮะไป
อืม
ภายในดีกว่ามาตรงนี้ก็มีกระเป๋าด้วยกระเป๋านิดนึงกระเป๋าเล็กๆนะตรงนี้มา
หอยเล็กๆอ่ะ
เข้ามาครับผมมาเข้าดูภายในกันดีกว่ามาครับทุกคนขึ้นชั้นสองเลยครับ
ปึ๊บ ยังไงพี่แซม
ชั้นสองครับผมว่าผมมีแค่ 2-3 ห้องนะฮะไม่ได้มีห้องรับแขกนะไม่ได้มีห้องน้ำผมลืมนะฮะอันนี้
น้องก็ไม่มีห้องน้ำเหมือนกันจับมือพี่แซม
นะครับ อันนี้จะเป็นห้องรับแขกบาร์ตรงนี้ผมไม่ได้เป็นห้องรับแขกเลยตรงนี้นะครับ
อืมอืมอย่างนี้
มีห้องรับแขกตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวตรงนี้นะครับจะมีพวกแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะจะมีแบบพวกแก้วนะครับมาจิบจานตรงนี้แก้วได้แล้วมีมีดแล้วก็มีห้องครัวเรียบร้อยประมาณนี้นะเปิดกล้องให้เรียบร้อยนะครับ
อ่าสวยงาม
มีโต๊ะเรียบร้อยนะครับมีตู้เย็นตรงนี้นะฮะ
ค่ะ แล้วก็
ครบจะจัดนะครับ
ทางขึ้นอ่ะ
แล้วก็บวกกับห้องรับแขกนี่ตรงนี้ขึ้นตรงนี้เนี่ย
อ๋อทางขึ้นทางนี้อ๋อ
ทางขึ้นตรงนี้เลยครับ นี่อันนี้คือจะเป็นห้องนอนผมเป็นห้องสตูดิโอผมนี่นะฮะเป็นห้องนอนนะครับทุกคนจะมีเป็น
เจ็ดเค
หนังสือล้อมรอบตรงนี้นะฮะแล้วก็มีเตียงนะครับแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์สำหรับแบบสตูดิโอตรงนี้ประมาณนี้นะ
เจ็ดโคตรเอาโคตรสวย
งานประมาณนี้แหละ ก็บ้านผมนะใครชอบบ้านผมอย่าลืมให้แท็กหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับไปบ้านปลาเดี๋ยวไป
อืม
let's go นะ
โอเคบ้านน้อง
อันนี้เราสร้างแบบว่างบประหยัดนะเพราะว่าพื้นที่เรามีแค่นิดเดียวนะครับในการสร้างนะเลยสร้างแค่ไปนิดนึงนะทุกคน
ใช่
ไปพาลงมาเดี๋ยวพารีวิวบ้านปลาเดี๋ยวทุกคนครับมานะครับป่ะนี่มาเฉลย
เออ มา
DLC ดีกว่านะครับทุกคน
เดี๋ยวสิของแล้วก็คือ
นี่ โอ้โหลูกสองว่ะทุกคนครับ ว่ามันจะมีเป็น DLC ที่แบบว่ามีลูกบนหัวเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่ DLC เดี๋ยวเออ
มันเป็นของที่ซื้ออะของซื้ออะเขาเรียกว่า
ตกแต่ง บนหัว
DLC ดูนะครับของซื้อนะ
อืมใช่อันนี้มันไม่ซื้อมันแจกฟรี
มันจะมีเป็นลูกด้วยครับเป็นลูกด้วยเขาเท่เลยครับไหนปลาเดล
นี่ทั้งลูกทั้งแม่
เข้าไงอะ มีกระเป๋าทุกตัวเลยทุกคนจะไม่ตัวบนนะตัวบนไม่มีกระเป๋านะครับ
เนี่ย <laughs> นี่เข้าทางนี้ค่ะทางเท้าซ้ายของน้องอมองแล้วขึ้นมาก็จะเจอกับสวนหย่อมเล็กๆขึ้นมาก็ปุ๊บนี
เข้าไหน อ๋อ ก็ทางเข้าเหมือนกันนะครับ ไหนปลาลืมไปไหนครับ อ๋อมีเก้าอี้ด้ว่ยโซฟาเก้าอี้นะฮะอ๋อ่เดี๋ยวต้องนั่งเล่น
ใช นี่ห้องนั่งเล่นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ
อ๋อสวยสวยสวย อ่าฮะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าเออแบบ
แล้วตรงนี้จะเป็นห้องอะไรอ่ะ ที่กดน้ำ
เหมือน
เหมือนโรงพยาบาลเลยไหม
ห้อง <laughs> เออ อันนี้
ข้างล่างเป็นอะไรครับห้องเก็บของอ๋อข้างบนอ่ะ
ห้องเก็บของ อะไรอย่างนี้ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะคะ
อ๋อตอนนี้มีคอมพิวเตอร์นะครับเหมือนสตูดิโอของตัวเองเนาะ
โอ้ย ใช่ห้องทำงานแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น
นี่จะเป็นห้อง นั่งเล่นนะครับ
ชิลๆ private แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ
ห้องนอนโอเคประมาณนี้ผมวันว่านะแต่อย่างเดียวที่ไม่มีคือไม่ได้ปักไฟนะอันนี้หลอดไฟ
ง่ายๆนะ ไม่ได้ ห้องน้ำ
นะฮะ
เหลือห้องน้ำห้องเดียวก็เหมือนพี่แซมแหละ
หลอดไฟไม่ได้ปัก ห้องน้ำไหนห้องน้ำไม่มีเหรอไม่มีกันใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมนะถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะผมนะใครชอบบ้านใครอย่าลืมแฮชแท็กคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด
อืม
subscribe ทั้ง2ช่องเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผมโอ
บายบาย้จ้า
มาหน้าอยากสร้างอะไรคอมเมนต์ด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับ
บายบายค่ะ
ไปแล้วจ้า